สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนานานะคะ วันนี้แป้งมาลดราคาให้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นท้ายไม้ประดู่นะคะ แถมได้เป็นรางสีชาไปแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ใช้งานได้ สอง ระบบนะคะ ในรางจะฝังแม่เหล็กไปให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นไกด์แบบมีเซฟนะคะ ไม่อันตรายแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะใช้ได้ทั้งถนัดซ้ายและถนัดขวานะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะตัวนี้นะคะแม่ค้าแถมไปเลยนะคะ ปีกสแตนเลสยาว สี่สิบห้า เซนแบบนี้เลยนะคะ พร้อมท่อพันสายพีอีกหนึ่งม้วนนะคะ แถมไปในชุดนะคะ พร้อมยางอีกสองเส้นตัวเสริมสองระบบหนึ่งอันแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะคะ แถมลูกเหล็ก ห้า มิลอีก สามสิบ ลูกนะคะ สุดพิเศษเลยทางร้านแถมลูกดอกให้อีกสองลูกนะคะ ตัวนี้ครบชุดพร้อมใช้งานเลย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ถ้าพี่ๆนานาท่านไหนที่สนใจสามารถทักแชทแป้งมาได้เลย หรือโทรตามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ